เฮียไม่ใช่ที่กูตกใจหมดเลยกูนึกว่ามันอยู่กองที่ ผ้ากู
อืม อย่าประมาทนะที่อย่าประมาท
อืม
ว่ะ
มันอาอยู่ข้างหลังมึงได้นาทีระวัง
อุ้ยมันหายจริงเนี่ย
เออเกาะอาจจะเกาะอยู่ตรงไหล่
เออไป
ไม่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 ก็
ไม่อย่าใช้อุปกรณ์ที่มึงสร้างกันเองไม่ดี มันไม่ดีพอทีพอมึงเอาไปใกล้มันบินหนีเลยนะเว้ยไม่จะเก็บมันยากนะ
บอกแล้วให้เอาไม้เสียบลูกชิ้นแทงทะลุตัวมันไปเลย
เฮ้ยทีทีที ไอทีไอที ไอทีมึงงี้ไม่เห็นเว้ยมันเดินแล้วทีมันเดินแล้วมันเดินแล้ว
ที เรียบร้อย
เออด้านเขียวอ่ะเออแหละอาวุธที่ดีที่สุด
กูจำได้ มึงเห็นรอยแตกตรงนี้ไหมกูฟาดไปแล้วตัวหนึ่ง
ตรงไหน
เนี่ยรอยแตกเนี่ยเนี่ยรอยแตกเนี่ยเห็นไหม
<laughs> เออนั่นน่ะ อาวุธที่มีประสบการณ์เออเนี่ยค่า
เนี่ย
exe เนี่ยจัดเลย อ่ะจะตายแล้วเหรอยิ้มงี้คือตายแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืมกูเนี่ยตายแล้ว
อ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ
นี่สว่างขนาดนี้กูอยู่บนสวรรค์อะ
<laughs> ไหนมันอยู่ไหน
กูสำเร็จแล้วเว้ยกาย กูชนะมันได้
เอ๊ะมันอยู่ไหนวะ
เชี่ย แบบ
อ้าวโห
ต้องมีคน
นาทีเป็นเดอะฟังเลย
มันมันคือความภาคภูมิใจอะมึงคิดดูดิ แบบมึงคิดว่าไงอะ จัดการแมลงสาบได้โดยโดยที่เราไม่ฆ่ามันอะมึงคิดดูดิกาย
วะทำได้ไงวะเป็นนักบุญนี่หว่านะไม่ฆ่า
นักตัดค่าสูงไง
เออดาบพิฆาตอสูรน่ะอันนี้เป็นไม้กวาดพิฆาตแมลงสาบ
นี่
ไหนได้ยังอ่ะดูดิถ่ายมันมาดูดิมันยังอยู่ในถุงอ่ะ
ไม่กายมันมันไม่ตายเว้ยคือคือมึงเห็นไอ้ไอ้ตอนที่ที่กูบอกว่ากูปิดประตูบ้านแล้วมันอยู่ตรงไอ้อันนี้ว่าไอ้ อะไรวะไอ้ประตูเนี่ย
โต เออ
เนี่ยไอ้ประตูสีขาวๆกว่าประตูไอ้
เออ มุงลวด
อะไรนะ
มุงลวดมุงลวด
เออประตูมุงลวด
เหี้ยว่าแตก
เออ
นั่นแหละแล้วทีเนี้ย กูก็พยายามตี
อ๋อ
แบบทำไงก็ได้ให้มันไปอยู่ตรง
กลัวตีแม่งเลย
มุมมุมประตูไม้เว้ย
เออ
เออให้มันไปอยู่ตรงมุมประตูไม้เว้ยแล้วกูก็แง้มแง้มประตูมาแล้วกูก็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 เปิดกร
อยู่ไหนอะทีมันอยู่ไหน
ซอก
ประตูไม้เสร็จก็ดันประตูไม้ออกกูปิดประตูมุงลวด
ซอกหลืบ
มันลงอีกให้มันก็ก็ก็คือตอนที่กูเปิดประตูไม้อะคือมันก็ติดอยู่กับ
อืม
พอมันเข้าถังขยะสีเขียวทีก็ปิดไว้อะแบบ
ประตูไม้แหละตอนนี้มันน่าจะแบบ ออก ออกออกไปแล้วล่ะ
เลยอะ
หรือไฟฉายมันสั่งได้วะ
เออเออมึงฉายมึงฉายบอกบอกมันเออสัญลักษณ์มอสเออสลัดมอสบอกมา
อับ อุ้ยมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
เปิดเปิดติดติดเอ้ยใหญ่มันขึ้นใหญ่มันขึ้นไปหาอะไรบังมันไว้ให้มันลง
อุ้ยต้องกูต้องทำไงก็ได้มันอยู่ต่ำกว่าหัวกูว่า
กลัว กลือกลือกลือ
อย่าให้มันบินเว้ยคือแมลงสาบอะถ้ามันอยู่พื้นดินอะมันจะบินไม่ได้เว้ย
เฮ้ย
เออ วิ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 เอาดิเอาดิเอาดิดิ
แม่กูต้องภูมิใจเว้ยเชื่อกูละกูเล่าให้แม่กูฟังแน่เรื่องเนี้ย
เออ มึงโทรบอกแม่ด้วยนะเว้ยว่า
ฟังกูไว้เรื่องนี้กูเล่าให้แม่กูฟังแน่เว้ย
โทรบอกแม่ด้วยว่าทำได้แล้ว ผมไม่กลัวแมงสาบอีกต่อไปบอกแม่อย่างเงี้ย
ใช่ อืม เฮ้ยกาย กาย
ถ่ายมาดูดิมันอยู่ไหนถ่ายมาดูดิที
มันไปมันมันมันไปแล้วมันมันไปข้างนอกแล้ว
ไหนเปิดประตูไปดูมันดิลามันดิ
ไปไหนไม่รู้
bye bye มัน
เดี๋ยวกูไปอาบน้ำก่อนไอ้เหี้ยกูร้อนมากเลยว่ะ
อ่ะ โอ้โห
ทั้งหัวทั้งตัว
overheat ไงโดนนะกลัวจัด overheat เลย <laughs> ร่างกาย
เขาเรียกว่า งั้นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
กด limiter ตัวเอง
ไอ้กายหรืออีกในหนึ่งนะเว้ยมันอาจจะทำภารกิจมันสำเร็จแล้วก็ได้นะเว้ย
วางไข่อ่ะ
เออว่ะ
แมงสาบออกไข่ที่หนึ่งร้อยล้านตัวเลยนะเว้ย
เชี่ย หายแล้ว